สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันจันทร์นะคะที่ 14 มิถุนายน 2564 เนาะจากเหตุการณ์ที่เราได้ มีเหตุการณ์ระบาดของไวรัสโคโรนาใช่ไหมคะ โรงเรียนก็เลยอยากให้เด็กๆปลอดภัยเนาะก็เลย เว้นช่วงการเปิดเทอมมา 1 สัปดาห์นะคะ คือเราจะเจอกันในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่ 21 เนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนออนไลน์กันนะคะ ในส่วนป.4 ของเรา วันนี้คุณครูจะ ช่วงเช้านะคะ งานจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดใบงานให้เด็กๆดูนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มากกว่า 100,000 แต่ไม่เกิน 10 ล้านบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนไม่เกิน 100,000 บาทก่อนนะคะเด็กๆดูบนหน้าจอนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้หลักพันใช่ไหมคะ หลักพันมีทั้งหมดกี่จำนวนเด็กๆ 1 แล้วก็ 2 ใช่ไหมคะ เราสามารถเขียนตัวเลขทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย 2 ตัวเลขคุณครูอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ตัวนี้มีกี่ จำนวนกี่อันคะ1 2 และ 3 มีทั้งหมด 300 หลักร้อยนะคะ ต่อไปมาดูหลักสิบนะคะ มี 1 2 3 4 และ 5 หลักสิบมี 5 นะคะ ต่อไปหลักหน่วยมี 1 2 3 และ 4 หลักหน่วยมี 4 นะคะ หลักการใส่คอมมาเราจะนับจากหลักหน่วยนะคะ หน่วย 10 ร้อย แล้วเราก็จะใส่คอมมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตามตัวอย่างนะคะ เราจะได้ 2,354 นะคะ วิธีการเขียนเป็นเลขฮินดูอารบิกก็จะเป็น 2,354 การเขียนเป็นตัวเลขไทย 2,354 และการเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ 2,354 ได้ไหมคะเด็กๆอันนี้จะเป็นการทบทวนเนาะตั้งแต่เราเรียนสมัยป.3 นะคะเรามาดูอีกข้อนึง นะคะเรามาดูอีกข้อนึง เคลียร์ ต่อไป เดี๋ยวคุณครูขอลบตัวนี้แป๊บนึงนะคะ ขอยังลบก่อนนะ แป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่ แป๊บนึงนะคะ ต่อไปถ้าเป็นหลักเดี่ยวๆบ้างล่ะ นะคะหลักอื่นไม่มีตัวเลขบ้างล่ะนะคะ อย่างตัวนี้หลักหมื่นมีกี่จำนวนมีกี่อันเอง1อันใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น 10,000 หลักพันมีไหมคะไม่มีเราก็เติม0หลักร้อยมีไหมไม่มีหลักสิบมีไหมไม่มีหลักหน่วยมีไหมคะ ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นการเติมลูกน้ำหน่วย10ร้อยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็น 10,000 พอได้ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะลบก่อนเนาะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะข้อต่อไป ตรงนี้ 10,000 ถูกต้องการเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกก็ 10,000 ตัวเลขไทย 10,000 และตัวหนังสือก็เป็น 10,000 โอเคไหมคะ ต่อไป 100,000 บ้าง 100,000 ก็คือหลักแสนก็จะมีแค่1จำนวนใช่ไหมคะเด็กๆ1อันก็คือ1จำนวนนอกนั้นเป็น0หลักหมื่นเป็น0หลักพันเป็น0หลักร้อยเป็น0หลักสิบเป็น0หลักหน่วยเป็น0นับหน่วย10ร้อยลูกน้ำโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ100,000ก็จะเป็นเลขฮินดูอาราบิก 100,000 เลขไทย 100,000 และ ตัวหนังสือ 100,000 โอเคไหมคะพอได้เนาะ ลบก่อนนะเดี๋ยวจะได้ไปตัวถัดไปแล้วเดี๋ยวคุณครูจะได้สั่งไปฝึกหัดการเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆคุณครูจะขออนุญาตจำนวนงานอาจจะไม่เยอะเนาะเพราะว่า ถือว่าเป็นการเรียนและเป็นการทบทวนความรู้เก่าของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเต็มที่กันอีกทีตอนเปิดภาคเรียนนะคะเด็กๆทีนี้มาดูตัวอย่างนี้บ้างอ้าว ตัวหนังสือครูโชว์แล้วไม่เป็นไรนะลูกเนาะเดี๋ยวเด็กๆได้ไปทำแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะมาดูโอ้โหหลักล้านมาแล้วเด็กๆอ้าวหลักล้านมีกี่จำนวนหนึ่งสมมติว่าเราไม่เห็นคำตอบข้างล่างแล้วกันนะหลักล้านหนึ่งจำนวนหลักแสน1 2 3 4 5 500,000หลักหมื่น1 2 3หลักพัน1 2 3 4หลักร้อย1 2คุณครูเร็วไปไหมคะเด็กๆต่อไปหลักสิบนะคะ1 2 3โอ้มี3อันและหลักหน่วยเยอะสุดเลยช่วยกันนับ1 2 3 4 5และ6โอเคเด็กๆมานับหน่วย10ร้อย หรือนับ1 2 3ก็ได้นะลูกต่อไปพันหมื่นแสนหรือ1 2 3แล้วใส่ลูกน้ำก็ได้คำตอบเหมือนกันไหมลองเขียนของเราสิ1,534,000ตัวเลขคุณครูไม่ค่อยสวยนะลูกเพราะว่าคุณครูใช้เมาส์เขียนเนาะ230 6โอเคนับ1 2 3ใส่ลูกน้ำอย่าลืมเด็ดขาด1 2 3ใส่ลูกน้ำเย้คำตอบตรงกันเป๊ะเลย1,534,236อ้าวเก่งมากปรบมือเต็งหน่อย ต่อไปตัวเลขไทยเราก็มาเขียนดัดแปลงเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือก็จะเป็น1,534,236โอเคพอได้ไหมคะเด็กๆวันนี้เราจะเป็นการทบทวนความรู้เก่าด้วยเนาะแล้วก็เราจะมาเริ่มหลักล้านกันนะคะอ้าวทีนี้ มาดูใบงานของคุณครูนะคะใบงานของครูเดี๋ยวครูขออนุญาตลบ ตัวนี้ก่อนไม่งั้นเราจะออกจากหน้านี้ไม่ได้นะคะ แป๊บนึงนะลูก โอเคเรียบร้อยอ่ะทีนี้ ใบงานของคุณครูนะคะตัวนี้จะเป็นใบงานนะลูกนะเป็นใบงานเดี๋ยวตัวที่จะเขียนลงในสมุดคุณครูจะมีตัวอย่างอีกหนึ่งอันนะคะใบงานของครูเนาะจะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.1 เรื่องเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกตัวเลขไทยและตัวเลขหนังสือแสดงจำนวนนะคะจะมีทั้งหมด4ข้อนี่คือข้อที่1นะคะให้เด็กๆเขียนคำตอบลงไปก็จะมีตอบเป็นตัวเลขอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะนี่คือข้อที่1นะคะ นี่คือข้อที่2นะคะข้อที่3และข้อที่4มีทั้งหมด4ข้อนะคะเด็กๆอ้าวคุณครูค่ะแล้วเวลาเขียนลงในสมุดเขียนยังไงคุณครูขออนุญาตชี้แจงชัดเจนเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีเด็กๆสงสัยนะคะ ตัวนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ในไลน์เด็กๆต้องเขียนตามรูปแบบนี้ลงในกระดาษรายงานหรือในสมุดเก่าก็ได้หรือในกระดาษจากสมุดแล้วเด็กๆดึงออกมาก็ได้คุณครูไม่ซีเรียสนะคะขอเด็กๆได้ทำได้ฝึกได้ใช้นะคะหนึ่งอย่าลืมวันที่เราต้องฝึกไว้เปิดเทอมเราจะได้ไม่ลืมเนาะวันจันทร์ที่14มิถุนายนนะคะ2564เขียนกลางหน้ากระดาษแบบฝึกหัดที่ 1.1 อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง2เส้นโอ้ลืมไป คุณครูให้ใช้ดินสอก่อนดีกว่าเด็กๆไม่ใช้ปากกาเนาะเผื่อจะได้มีลบมีแก้เดี๋ยวเรามาฝึกใช้ปากกากันที่โรงเรียนนะคะใช้เป็นดินสอนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนโจทย์นะคะ โจทย์ของเราอย่าลืมและ มาดูข้อที่1เห็นไหมคะไม่ต้องวาดรูปนะคะเด็กๆเขียนแต่คำตอบลงไปอย่างเดียวนะคะเด็กๆเขียนโจทย์ตามนี้เลยข้อที่1ตัวเลขฮินดูอารบิกตัวเลขไทยตัวเลขหนังสือและอย่าลืมขีดเส้นใต้กั้นข้อทุกครั้งนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กๆก็จะได้ดูสะอาดตาคุณครูก็ตรวจง่ายนะคะ จนครบ4ข้อและบรรทัดสุดท้ายนะคะอย่าลืมเขียนชื่อชั้นและเลขที่นะคะหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จคุณครูลืมบอกเลยเขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะเขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะลงในสมุด นะคะ อันนี้คุณครูก็จะส่งตัวอย่างให้เด็กๆลงไปในกลุ่มไลน์ของเราแต่เวลาการส่งงานนะคะเวลาการส่งงานขออนุญาตเข้าไลน์แป๊บนึงนะคะ คุณครูเข้าไลน์แป๊บนึงนะลูก ตัวอย่างการส่งงานของคุณครูเนาะปกติเราจะส่งงานกันผ่านห้องป .4/1 ห้องเราตรงนี้ใช่ไหมคะแต่รอบนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะต้องตอบคำถามใช่ไหมลูกเดี๋ยวถ้าเราตอบก่อนอาจจะมีเพื่อนๆเอ๊ะแอบมาดูหรือเปล่าหรือแอบมาดูเพื่อนก่อนว่าคำตอบตรงกับเราไหมเราต้องมั่นใจตัวเองทำผิดก็ไม่เป็นไรรอบหน้าเราจะได้รู้ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นวิธีการส่งให้เด็กๆส่งแชทส่วนตัวของคุณครูนะคะ ไม่ส่งแชทในห้องรวมเนาะถ่ายรูปและส่งแชทให้คุณครูเดี๋ยวคุณครูจะตรวจเสร็จปุ๊บแล้วก็จะส่งกลับคืนให้เด็กๆนะคะ เด็กๆพอได้ไหมเอ่ย พอได้เนาะงั้นวันนี้เราจะมีคณิตศาสตร์ทั้งหมด4ข้อนะคะเด็กๆ4ข้อของเราตรงนี้ นะคะเขียนลงในกระดาษรายงานนะคะโดยที่ไม่ต้อง วาดรูปนะคะเด็กๆโอเคเนาะเดี๋ยวครูจะส่งงานทุกอย่างลงในกลุ่มไลน์ให้เรานะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงบ่ายจะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ สวัสดีค่ะ